แล้วนะคะมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาห่มฟางด้วยกันนะคะ ของจังหวัดนครพนมนะคะ ในจุดของอำเภอปาปากนะคะ จะได้ภาพที่สวยงามนะคะ เราจะไม่แพ้อำเภออื่นนะคะอำเภออื่นเขาก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ วันนี้เรามีเด็กๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมปลูกผักด้วย แถวแถวนี้นะคะ แถวตรงกลางท่านประธานอยู่ตรงกลางก็ได้
วันนี้วัดธรรมรามมี
อ่าเราจะได้เห็นแปลงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยืนอีกแปลงถัดไปก็ได้ค่ะ
กิจกรรม วัดสร้างสุขค่ะ หน่วยงานราชการมาปลูกผักอยู่ที่วัด มีหลาย ๆ ภาคส่วน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปที่แปลงผักก่อนนะคะ
มีท่านนายกด้วย สวัสดีค่ะท่านนายก
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เหนื่อยบ่คะเหนื่อยบ่คะ
ที่สองก็ได้
ค่ะ
มาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ
นายกเก่งจริง ๆ เลย
เสร็จแล้วก็จะไปรวมกันที่แปลงนะคะ ว่าปลูกแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกแล้วก็รดน้ำด้วยนะคะ
ครับคุณหนูจะมาทำอะไรครับวันนี้ ลูกๆ สวัสดีค่ะ
จ้าจ๋าปลูกผักลูก
จะปลูกเป็นเหรอลูก
เป็นไหมคะ
ปลูกเป็นไหมคะ ปลูกเป็นไหมคะ
เป็นไหมจ้าจ๋าเราเคยปลูกไหมลูก
ท่านผู้นำชุมชนนะคะ
เคยค่ะ
โอ้เคยค่ะเคยค่ะ
เชิญที่แปลงผักได้เลยนะ
เออโรงเรียนอบตปะปะเก่งมากเลย ปลูกผักก็เป็น
ตัดเลยเป็นอย่างน้อยใหญ่ จังหวะมีบอกแม่บ่มีแล้วบิดเลย เออจังซั่นล่ะสมพ่อได้เป็นครู
ปลูกบักฮงอย่างเนาะ
ให้มีภาพยกต้นไม้ด้วยนะคะ ขอนำเรียนไอ้ยขออนุญาตถือต้นไม้นะ
จ้าจ้าจ้า
อ่านะคะ ก่อนที่เราจะลงปลูก
ใช่ใช่
เออ
โรยเมล็ดพันธุ์ผักได้เลยนะคะ
เออ แล้วก็เอาอันนี้ลงไป
ซีลงซีลง
เออ เอาด้านที่มีรากลงไป
อื
เออ
ม
เจาะให้มันลึกๆ เออ แล้วก็ถมดิน เอออาทำอีกทำอีกทำเยอะๆเลยลูก
ปลูกผักอะไรคะนี่ซื้อผักอะไรคะ
เอออาปลูกผักอะไรอาบอกคุณป้าสิลูก
หอมบัว
อ่า ต้นหอมครับ บอกเลย
อันนี้เรามีบริการผ้าเย็น
ต้นหอมนะครับต้นหอม
ต้นหอมครับ อ่ามองกล้องด้วย เวลาตอบนะลูก
ต้นหอมก็เป็นนะคะ
ต้นหอมครับ
โอ้ เก่งจังเลย
อ่าอาปลูกเลยอ่า
เด็กๆหว่านเมล็ดพันธุ์ผัก โดยรวมทั้งที่วัดด้วยนะคะ วัดชุมชนโรงเรียนนะคะ
นี่อุ้ยอาร์ตเป็นแล้วอาร์ตนะเก่ง
ปลูกผักนี่
อาร์ตเก่งมาก ปลูกเป็นแถวด้วยนะอาร์ตนะเก่งมาก
ครูนี่บริสอนเป็นแต่หนังสือสอนฮอดปลูกผัก
อาช่างภาพมาเลยค่ะ
นี่ครูนี่
จะมีการอัดคลิปด้วยนะคะ วันนี้
ดูสิปลูกผักก็เป็นด้วย โรงเรียนไหนเนี่ย
โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอนุบาลอบตปาปาก
อ่าพูดดังๆ ตอบดังๆลูก
อนุบาลไหนคะ
ตำบลปาปาก
อนุบาล
อนุบาลอบตปาปากค่ะ
นะคะ
โอ้
อ่าตอนนี้กำลังปลูกผักอยู่นะ
ท่านผู้นำชุมชนทางนี้
ตอนนี้สอนปลูกผักให้เด็กๆเลย
ครับ ค่ะ
เอาดินกบนะคะ ท่านผู้นำ
ว่านแล้วค่ะ
ว่านเมล็ดพันธุ์ผักอยู่ด้วยแล้วค่ะ
ว่านแล้วเด็กน้อย
ภาคที่สมบูรณ์แล้วนะคะมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาห่มฟางด้วยกันนะคะ ข้างหลัง อันนี้เป็นเป็นดอกเป็นผลเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะเด็กๆ มาแถว
ปลูกแป๊บเดียวนะคะ ได้กินดอกกินผลแล้ว เด็กๆร่วมถ่ายรูปเลยค่ะ คณะครูเชิญค่ะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเลยนะคะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะเชิญค่ะ อ่า
อ่ะหันมาทางนี้ลูก
เป็นตะแพงเนาะนะคะ
อ่ายืนหันไปทางนู้น
หนูอย่าพากันง่วงนะคะ เห็นว่านะคะ
อ่ะยิ้มลูกยิ้ม
โอ้ยยิ้มเต็มที่เลย
มาหาอีเบ๊ะเลยนะคะโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของเรานะคะ ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้นะคะ วัดประชารัฐสร้างสุขอำเภอปาปากเฮ้